ไปเที่ยวทะเลกันครับผม
ตั้งแต่งอกจุ๊มเหม่งมารถเราก็แน่นมากเลยแป้นก็เลยต้องพับเบาะหลังและเอาเตียงใส่เข้าไปแบบนี้เลยค่ะ และตรงด้านหลังเนี่ยก็มีแอร์ออกมาตรงนี้ด้วยค่ะ เด็กๆจะได้ไม่อึดอัดเวลาเดินทางเนาะ พร้อมแล้วออกเดินทางกันเลยจ้า เวลาใจดีนั่งรถเนี่ยเขาจะเริ่มกรีดกราดหลังจากนั่งมาแล้ว 30 นาที
เพราะใจดีอย่าคิดว่าเขาจะได้ไปว่ายน้ำพอนั่งมาครึ่งชั่วโมงก็จะเริ่มขาสั่นแล้วก็กรีดกราดแบบนี้เลย เฮียเจไดก็ตื่นขึ้นมานั่งดูด้วยว่าถึงยัง
แล้วเราก็ต้องจอดแวะให้เขารู้ว่าเนี่ยไม่ได้ไปสระว่ายน้ำ
พอวิ่งมาเจอห้างเท่านั้นแหละสตันเลย
พอเขารู้ว่าไม่ได้ไปสระว่ายน้ำแล้วก็จะขึ้นมานอนแบบนี้เลย
แล้วพอเราจอดรถเติมน้ำมันเด็กๆก็จะตื่นเต้นกันเบอร์นี้เลยนึกว่าถึงแล้ว โอ้ยหัวจะปวด
พอถึงแล้วเราก็ปล่อยให้เด็กๆลงไปวิ่งปลดปล่อยพลังกันเลยจ้า ก่อนออกเนี่ยแป้นก็โทรบอกพี่สาวว่าจะมาเที่ยวชะอำพี่สาวแป้นเนี่ยก็ใจง่ายมากเลยตามมาเลยน้ำ1
แล้ว จ้า
ชั่วโมงแล้วก็กลับกรุงเทพ
โอ้โหสุดยอดเลย
แป้นกับพี่สาวเนี่ยสนิทกันมากๆเลยค่ะ คือใจดีเนี่ยเกิดวันเดียวกับพี่สาว ส่วนลูกใจดีเกิดวันเดียวกับแป้น แล้วใจดีเนี่ยชอบเล่นกับพี่ปุ่มมากๆเลย พอเจมาก็เอาตะกร้อมาให้เจโยนตลอดเลยแล้วฮารุลูกเจ้เนี่ยก็ห่วงแม่คอยจะกันท่าแต่ใจดีก็ไม่สนนะ
ด้วย ส่วนจุ๊มเม่งเนี่ยก็เอาตัวมาไถเจ้ตลอดเลย แล้วดูใจดียอมที่ไหนมาไถกับเขามั่งเนี่ย
พอเล่นได้ชั่วโมงหนึ่งจุ๊มเหม่งก็เริ่มไม่ไหวแล้ว
ไม่ใช่แค่จุ๊มเหม่งนะแม่ด้วย
แต่พี่เอบอกว่าอยากให้เจไดกับใจดีได้เล่นต่อ เพราะว่านานๆมาทีเลยบอกว่าจะโยนบอลเอง
โหยพี่เอสุดยอดพี่เลี้ยงเลยเอาโล่ไปเลยค่ะ
จุ๊มเหม่งไม่ไหวแล้ว จุ๊มเหม่ง จุ๊มเหม่ง
พาหมา2ตัวไปเที่ยว
ว่าเหนื่อยแล้ว นี่3ตัว เอาจริงๆเหมือนไปออกรบเลยค่ะ
ฮัลโหลบ๊ายบาย
อาบน้ำเป่าขนเสร็จฮารุก็กลับบ้านเหลือแต่พวกเรา
สู้ชีวิตกันต่อไปพวกเรา แล้วเราก็ลืมเอาไดร์เป่าผมมา เลยใช้เนี่ยไดร์เป่าขน
เฮ้ยมันได้อยู่นะลมแรงด้วย
หลังจากกินข้าวแล้วใจดีก็เหมือนไม่อิ่มอ่ะ
คาบจานมันนอนด้วยเลยเฮ้ยก็วันนี้เราเผาผลาญไปตั้งเยอะอ่ะ
เผาอะไร
เผาไขมันไปเป็นหมื่นแคลอรี่เลย
วันนี้ไปนอนก่อนนะ เดี๋ยวมาต่อ EP 2 จ้า